สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ติ๊กก็ขายกระทงอยู่ตลาดป่าติ้วเด้อจ้า ตลาดสดป่าติ้วจ้า ก็มื้อนี้เป็นวันลอยกระทงเลยนะคะ เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงเลยเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ติ๊กก็ขายดอกไม้ขายอั่นนี่คือเก่าละจ้า ขายดอกไม้ขายพวงมาลัยอยู่ตลาดสดป่าติ้วคือเก่าละจ้า แต่ว่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดกระทงจ้า สิเฮ็ดกระทงให้ลูกค้าจ้า ลูกค้าก็นั่งเฝ้าเอาจ้า มื้อนี้ขายดีจ้า ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอั่นตอนนั้นเฮ็ดขึ้นหลายหลายก็บ่มีเวลาจ้า แม่ติ๊กก็สิห่อจ้า อันนี้ห่อขายนำจ้า ห่อขายให้เด็กน้อย ขายอันละสิบบาทจ้า อันห่อห่อแล้วแบบนี้จ้า แล้วอันเป็นหยวกก็แม่ติ๊กก็ขายอันละห้าบาท สามอันสิบบาทจ้า อันนี้ลมแรงแรงเด้อจ้ามื้อนี้ก็เลยต้องมานั่งข้างล่างจ้า นั่งข้างล่างอั่นห่อกระทงจ้า ลูกค้าก็นั่งท่าเอาจ้า นั่งท่าเอาคุยกันไปนำจ้า อันนี้กำลังห่อเด้อจ้า ห่อแล้วก็สิมีอีกผู้หนึ่งอั่น อีกเพื่อนเพื่อนแม่ติ๊กล่ะจ้า เพิ่นมาเฮ็ดช่วย เพิ่นมาจับกีบให้เนาะจ้า แม่ติ๊กก็สิห่ออย่างเดียวจ้า พ่อใหญ่หมอนก็สิยากนำพวงมาลัยจ้า ตัดพวงมาลัยเฮ็ดพวงมาลัยบ่ทันจ้า มื้อนี้ลูกค้าออกมาหลายหลายจ้า บ่ได้วางเลยจ้า มีแต่ลูกค้าอันนั้นมามาก็ซื้อเอาซื้อเอาบ่ได้วางบ่ได้ห้อยอิหยังเลยจ้า ดอกไม้อั่นกล้วยไม้อั่นกำก็ขายเบิดจ้า แม่ติ๊กก็ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดขึ้น เทิงเฮ็ดกระทงเทิงมัดดอกไม้จ้า เทิงห่อ ห่อกระทงนะจ้านี่ ห่อกระทงไปนำเฮ็ดไปนำจ้า มื้อนี้อั่นก็ขายดีคักจ้า เพิ่นก็กำลังสิเข้าในงานนะจ้า เพิ่นก็สิซื้อในงานก็มีขายอยู่จ้า แต่ว่าคันเลยทุ่มหนึ่งไปแล้วจ้า เพิ่นก็สิเข้าในงานเบิดจ้า อันนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ขายแพงจ้า แต่ว่าแม่ติ๊กก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดจ้า ส่วนมากก็จะเฮ็ดอั่นอันน้อยน้อยจ้า อันน้อยน้อยอันละซาวบาทสามสิบบาทจ้า จ้า แม่ติ๊กก็สิห่อห่อแบบนี้ไว้จ้า เพื่อนเพื่อนแม่ติ๊กก็สิเป็นคนเสียบคนอั่นแต่งนะจ้า มันบ่มีเวลาเฮ็ดจ้า ถ้ามีเวลาเฮ็ดก็สิดีอยู่ เราอั่นเฮ็ดหลายเวียกโพดจ้า จักสิห้อยพวงมาลัย จักสิอั่นมัดดอกไม้กำนะจ้า มันก็เลยบ่ได้ บ่ได้อิหยังจักอย่างจักแนว กระทงก็ได้บ่หลายจ้า เฮ็ดบ่ทันเขาเจ้าจ้า อยู่อำเภอเราก็จัดงานอยู่จ้า มีการประกวด มีการอั่นหม้องลอยให้ลอยอยู่จ้า แล้วก็มีอั่นหมอลำซิ่งนำจ้า ก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็สิเบิดคนแล้วจ้า เพิ่นก็สิเข้าในงานเบิดจ้า ติ๊กก็นั่งเฮ็ดให้ลูกค้าจ้ะ ลูกค้าได้สั่งเอาจ้า แล้วก็รอเอาจ้า รอเอา เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันเลยจ้ะ มื้อนี้ขายดีแรงจ้า แม่ติ๊กก็คือสิบ่ได้ไปอั่นในงานดอกจ้า เพราะว่าบ่ได้นอนจ้าเมื่อคืน คืนอดนอนคาเฮ็ดอั่นกระทงเฮ็ดดอกไม้นี่ล่ะจ้า สิไปบ่ไหวเนาะจ้า ว่าสิไปถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งตอนในงาน ก็คือสิบ่ได้ไปจ้า ก็สิได้ฟ้าวกลับบ้านไปนอนแล้วจ้าบัดนี้ จ้า นี่ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้วจ้า เดือนก็กำลังสิขึ้นแล้วจ้า เดือนแจ่มคักจ้า มื้อนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองจ้า มื้อนี้ก็สิแจ้งปานอั่นยามกลางวันพู้นล่ะจ้ามื้อนี้ <laughs> จ้ะคนก็เริ่มสิเบิดแล้วจ้า แม่ติ๊กก็เฮ็ดให้แต่ลูกค้า อั่น ผู้ที่เขาเจ้าสั่งก็สิเลิกคือกันจ้า เพราะว่าเพิ่นก็สิเข้าในงานเบิดแล้วจ้า แม่ติ๊กก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เด้อจ้า พามาเบิ่งบรรยากาศอั่น อั่นลอยกระทงจ้า อั่น อำเภอป่าติ้ว อั่น ตลาดสดอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเด้อจ้านี่ จะพามาเบิ่งบรรยากาศขายกระทงเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ติ๊กสาวยโสนี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า